สวัสดีครับ YouTube พบกันกับผมอีกครั้งนะครับ Th3art ในถกหนังหลังดูและวันนี้ผมจะมารีวิวหนังใหม่จากทาง Netflix ที่มีชื่อเรื่องว่า The Whole Truth ปริศนารูหลอน เรื่องราวในหนังเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของสองพี่น้องที่ต้องไปอาศัยอยู่ที่บ้านตายายหลังจากที่แม่ของพวกเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุอยู่ในโรงพยาบาลไม่รู้สึกตัวนะครับและการที่สองพี่น้องนี้ได้ไปอยู่บ้านตายายหลังนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้พบเจอกับรูประหลาดรูหนึ่งในบ้านสองพี่น้องคนเนี่ยส่องเข้าไปในรูนี้ก็พบกับสิ่งประหลาดที่เกิดขึ้นในรูนั้นเป็นความจริงที่เขาต้องเสาะหาคำตอบให้ได้นะครับและเรื่องราวจะจบลงอย่างไรก็ต้องไปติดตามชมได้ใน The Whole Truth ปริศนารูหลอนครับผม หลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าหนังมีความทะเยอทะยานที่จะเข็นให้เกิดความแปลกใหม่ในวงการหนังไทยขึ้นมานะครับผมแต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็ยังรู้สึกว่ามันนำเสนอออกมาได้ค่อนข้างน่าผิดหวังมากนะครับผมส่วนที่ต้องขอชมนะผมขอชมในเรื่องคอนเซปต์ตั้งต้นในการคิดไอเดียสร้างหนังของหนังเรื่องนี้มีการวางปมมีการวางอะไรหลายๆอย่างที่ดูแล้วมีความน่าสนใจมีความพยายามทำให้เกิดสิ่งแปลกใหม่ในหนังไทยนะครับผมและการ create อะไรต่างๆในหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามีการคิดมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับอย่างเช่นการ สร้าง foreshadow ลางบอกเหตุหรือการใช้สัญญาต่างๆในหนังเนี่ยผมรู้สึกว่าผ่านการคิดออกมาน่าจะเยอะนะครับผมแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องหรือพล็อตหรือองค์ประกอบอื่นๆของหนังเนี่ยไม่ได้นำส่วนประกอบเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ทำให้หนังเป็นหนังดีขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมก็รู้สึกค่อนข้างเสียดายวัตถุดิบที่หนังเรื่องนี้มีนะครับผมก็ถือว่าน่าผิดหวังไป มาพูดถึงส่วนของการแสดงของนักแสดงหลายๆคนในหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้แล้วยังรู้สึกว่าเป็นการแสดงที่ไม่ได้ถูกใจผมสักเท่าไหร่ผมยังรู้สึกว่าค่อนข้างแข็งในหลายๆตัวละครนะครับแต่มีตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าพอน่าให้อภัยได้นั่นก็คือตัวละครที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของน้องชายนั่นเองนะครับที่จะหัว skinhead หน่อยๆถึงออกมาไม่เยอะผมรู้สึกว่านักแสดงคนนี้เนี่ยผมเคยเห็นเขาเล่นหนังมาอยู่บ้างนะครับแล้วก็เป็นนักแสดงที่มีการแสดงที่น่าสนใจจากหนังเรื่องอื่นแล้วก็ในหนังเรื่องนี้เขาก็ทำหน้าที่ตัวเองออกมาได้ใช้ได้นะครับแต่ส่วนนักแสดงหลักเนี่ยตัวละครหลักผมรู้สึกว่าการแสดงไม่ได้ถูกใจผมสักเท่าไหร่แต่อาจจะมีตัวละครหนึ่งที่เล่นเป็นยายเนี่ยการเล่นใหญ่ของนักแสดงคนนี้มันดันมาเข้ากับบุคลิกของตัวยายในหนังเรื่องนี้ที่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแปลกๆแล้วมันดันเข้าแก๊ปกันพอดีมันก็เลยดูแบบ ค่อยน่าดูขึ้นมาหน่อยแต่ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยยังทำออกมาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ และอีกอย่างที่ผมไม่ชอบเลยในหนังเรื่องนี้นั่นก็คือการใช้ดนตรีประกอบหรือการใช้ sound ต่างๆในหนังเรื่องนี้มันเยอะมันใช้ตลอดเวลามันรบกวนการดูนะครับมันทำให้หนังไม่มีความรู้สึกว่ามันนิ่งทำให้เกิดความน่าสงสัยทำให้เกิดความไม่น่าไว้วางใจมันรู้สึกมันจะบิ้วเยอะเกินไปหน่อยออกแนวค่อนข้างน่ารำคาญมากนะครับในส่วนนี้ผมก็รู้สึกว่าการใช้บรรยากาศเนี่ยบางทีไม่ต้องมีอะไรมาบิ้วก็ทำให้เราเกิดความตึงเครียดความสงสัยความไม่ไว้ใจในบรรยากาศได้นะครับก็ถือว่าหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยถูกใจผมนะครับ และการเล่าเรื่องต่างๆการวางปมต่างๆในหนังเนี่ยผมว่ายังเรียงร้อยออกมาได้ไม่ค่อยดีหนังมันไม่ได้โฟกัสแก่นที่ควรจะต้องทำออกมาให้เข้มแข็งนะครับพอแก่นไม่แข็งแรงแล้วยังจะเอาอันส่วนนี้ส่วนนั้นมาเพิ่มอีกมันก็เลยทำให้หนังค่อนข้างยืดเนี่ยระหว่างดูผมก็หยิบนาฬิกามาดูว่ามันผ่านไปกี่นาทีแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่จบสักทีแล้วก็รู้สึกว่าหนังเรื่องเนี่ยพยายามที่จะทำให้เกิดความหักมุมนะครับผมดูแล้วรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้จะสนุกมือกับการสร้างฉากหักมุมสร้างซีนหักมุมเยอะไปหน่อยหักแค่นี้แล้วเหมือนเขายังไม่พอเขาก็ใส่เข้ามาอีกหักเข้าไปอีกหักเข้าไปอีกผมบอกมันก็ หักแค่พอประมาณน่ะมันหักจนเลยส่วนที่ต้องโฟกัสไปแล้วผมก็รู้สึกว่าเยอะไปหน่อยนะครับกับหนังเรื่องนี้ทำให้หนังยืดออกมาแล้วก็หักมุมได้แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันส่งผลอะไรกับมวลรวมของหนังนี้สักเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าเซ็งๆไปอยู่บ้างนะครับผมโดยรวมแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยผมว่าเป็นหนังที่คอนเซปต์ดีมากสารตั้งต้นดีมากการใช้สัญญาการสร้าง foreshadow การสร้างลางบอกเหตุของหนังเนี่ยทำออกมาแล้วผมเชื่อว่ามีการคิดการดีไซน์มาค่อนข้างเยอะนะด้วยองค์ประกอบแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าจะเอาหนังเรื่องนี้ไปให้ผู้กำกับคนหนึ่งทำเนี่ยผมคิดได้อยู่คนหนึ่งนั่นก็คือไมค์ฟลานาแกนนะครับที่เคยทำ Haunting of Hill House หรือ Gerald's Game เนี่ยผมว่าถ้าได้ผู้กำกับคนนั้นมาทำไอเดียอย่างเงี้ยน่าจะออกมาเป็นหนังคนละม้วนกับหนังเรื่องนี้แล้วออกมาน่าสนใจค่อนข้างมากนะครับผมแต่อย่างที่พูดไปหนังเรื่องนี้พอจับสิ่งดีๆเหล่านี้มาเล่าได้ไม่ดีการสร้างบรรยากาศก็ไม่ค่อยดีการแสดงก็ไม่ได้ส่งเสริมให้หนังน่าดูขึ้นมาสักเท่าไหร่มันก็เลยทำให้หนังเป็น หนังที่ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับสำหรับผม เพราะฉะนั้นคะแนนที่ผมจะให้หนังเรื่อง The Whole Truth ปริศนารูหลอนนี้ผมขอให้คะแนนไว้ที่ 2 คะแนนเต็ม 10 ครับผม และที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นแค่ความคิดเห็นและความรู้สึกของผมที่มีต่อหนังเรื่องนี้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับถ้าใครชอบไม่ชอบตรงไหนหรือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยตรงไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับผม และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมอยากให้กำลังใจรายการถกหนังหลังดูก็ฝากกด Subscribe ติดตามช่องแหลง Channel ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผม Th3art ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม Peace.